สวัสดีครับ วันนี้วัน Boxing Day นะครับ วันที่ฟุตบอลอังกฤษนี้เตะกันยาวเหยียดนะครับ ทั้งพรีเมียร์ลีกนะครับแชมเปี้ยนชิพลีกวันลีกทูนะครับจนถึงนอกลีกนะครับ เป็นลีกเดียวในยุโรปนะครับที่เตะฟุตบอลกันนะครับในช่วงวันคริสต์มาสนะครับ แล้ววันนี้ผมมายังที่สนามบริสเบนโรดนะครับ เป็นทีมเล็กๆนะครับที่อยู่ทางตะวันออกของ london นะครับ ชื่อว่า leytonorient นะครับ หลังผมครับบ้านของพวกเขาแล้วครับ เป็นทีมที่อยู่ตะวันออกของ london อยู่ใกล้กับเวสต์แฮมนะครับ และเป็นทีมที่ เรื่องราวของพวกเขานั้นยาวนานนะครับ เพราะว่าเป็นสโมสรเก่าแก่อันดับ 2 ของ london นะครับ ทีมแรกที่เกิดใน london คือฟูแล่ม นะครับ ทีม 2 คือทีมนี้ครับหลังผมนะครับ ดิโอเรียนนะครับฉายาของพวกเขานะครับ โลโก้เป็นรูปมังกรนะครับ ฝรั่งเรียกว่าไวนะครับไวเล่นนะครับ เป็นศัพท์เฉพาะนะครับกับฉายาของทีมดิโอเรียนนะครับ แล้ววันนี้นะครับเป็นเกมฟุตบอลลีกวันกับสนามใหม่สนามแรกที่ผมพามาครั้งแรกกับช่องนี้ครับไก่ป่าชาแนลนะครับพวกเขามีชาตันมาเยือนนะครับแต่ว่าเป็นเกมศักดิ์ศรีเลยนะครับชาตันอยู่ทางใต้ของ london นะครับวันนี้มา ตอนออกของ london มาทำการแข่งขันเกมลีกวันกันนะครับหรือครับใครชอบนะครับฝากกด ไลค์แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยครับรวมถึงนะครับแนะนำเพื่อนต่อกันนะครับกด subscribe กันครับกับ channel ไก่ป่ากับการพาไปเยือนนะครับสนามฟุตบอลอังกฤษนะครับหรือว่าสัมผัสบรรยากาศลึกๆทั้งในและนอกสนามครับผม นอกสนามนะครับของ leytonorient นะครับจะมีรูปปั้นนะครับคนนี้อยู่ครับคือรอรี่นะครับคันนิงแฮมนะครับเป็นนักเตะผิวสีคนแรกครับที่เล่นให้กับอังกฤษนะครับแล้วก็เป็นนักเตะผิวสีที่สมัยก่อนนั้นก็โดนเหยียดเยอะครับเพราะว่ายุคเก่าๆเนี่ยเรื่องของการเหยียดสีผิวยังมีเยอะกว่าทุกวันนี้นะครับ ทำไมถึงมีรูปปั้นครับเพราะว่านะครับคันนิงแฮมนี้นะครับออกสตาร์ทนะครับ อาชีพค้าแข้งนะครับกับทีมทีมนี้ครับก็คือนะครับ leytonorient ครับ นี่ครับแฟนบอลก็ต้องมานะครับ มาดูประวัติกันครับ จากนะครับสถานีรถไฟนะครับเลตันนะครับก็เดินมาประมาณ10 นาทีก็จะถึงสนามนะครับบริสเบนโรดนะครับรังเหย้านะครับของทีม leytonorient นะครับวันนี้ก็ เป็นเกมวัน Boxing Day นะครับ ฝรั่งเขาบอกว่าเป็นเทศกาลแกะกล่องของขวัญนะครับ มาดูว่าได้อะไรนะครับในวันคริสต์มาสปีนี้นะครับแต่ว่าฟุตบอลอังกฤษเตะกันตลอดเหมือนเดิมทุกคนทราบกันดีครับ วันนี้นะครับเกม leytonorient นะครับเปิดบ้านเจอกับชาร์ลตันนะครับสังเกตว่าขวามือของผมก็จะมีตำรวจอยู่กันนะครับ หรือว่าเป็น10นายนะครับว่าชาร์ลตันก็เป็นทีมใน london นะครับมาเยือนนะครับก็ถือว่าเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีนะครับ ดาร์บี้แมตช์แห่ง london เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นทางเข้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับของ สนามนะครับ เป็นทางเข้าของทีมเยือนนะครับ away supporter นะครับ ก็แฟนนะครับ ดาบอัศวินจะเข้าทางนี้นะครับ สนามก็คลาสสิกนะครับ ชิ้นเล็กๆนะครับ ทางเข้า ประตูทางเข้านะครับ เล็กๆแคบๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับ ชั้นเดียวนะครับ สังกะสี เป็นไม้บ้างเป็นอิฐเก่าๆนะครับ นี่ครับ มาถึงก็ต้องตรวจกระเป๋าก่อนครับใครมีกระเป๋านะครับ ดูว่ามี อาวุธหรือว่าสิ่งแปลกปลอมไหมนะครับ ตรวจเสร็จก็นะครับ เดินเข้ามานะครับนี่ก็แฟนชาร์ลตันนะครับ กระเป๋าเขาที่ มีโลโก้อยู่นะครับ ตรงนี้ให้ดูนะครับราคาตั๋วนะครับของทีมนะครับโอเรียนนะครับ ชื่อย่อของเขานะครับ ก็เป็นราคาตั๋วแบบทีมลีกล่างนะครับของลีกวันนะครับนี่ครับราคาแพงสุดก็33ปอนด์นะครับ Cat A นะครับ Cat B ก็จะถูกลงมา 28 ปอนด์ Cat C เหลือแค่10 ปอนด์ครับนี่สำหรับ adult นะครับผู้ใหญ่นะครับอังกฤษนี่ก็จะมีราคาตั๋วต่างกันนะครับสำหรับคน พิการสำหรับเด็กเยาวชนนะครับต่ำกว่า 18 ปีราคาก็ถูกลงนะครับ ตั๋วนะครับฟุตบอลอังกฤษในทีมนะครับลีกวัน Hello.
You all right?
Is a fancy? All right.
Fanzine, yes, yeah.
What is called?
Pandemonium.
Why Pandemonium?
Oh, it's a long story. I'll keep you here a long time.
<laughs> All right. It's for the Orient fan.
For Ori, yeah.
Okay. หนังสือแฟนซีนะครับของโอเรียนครับ Thank you.
Yeah, no.
นี่ก็เหลือประมาณครึ่งชั่วโมงครับบอลจะเขี่ยแล้วนะครับ ก็นี่เป็นเกมที่เตะกันเร็วครับเตะบ่ายโมงตรงนะครับ เวลาอังกฤษนะครับ เพราะว่ามันเป็น 2 ทีมที่อยู่ในเมืองเดียวกันนะครับ ก็ต้องเตะเร็วหน่อยนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาของแฟนบอลนะครับคิวจะยาวแล้วตอนนี้นะครับหน้าสนามนะครับ เป็นทีมเล็ก ๆ แต่ว่าแฟนบอลพวกเขาก็หนาแน่นนะครับ ก็ตรงนี้ครับ ครอบครัวครับพ่อพาลูกมานะครับ เข้าสนามนี่คือการปลูกฝังครับของคนอังกฤษครับปลูกฝังกันให้รักกีฬานะครับ ให้ support ทีมเหมือนครอบครัวเหมือนพ่อนะครับ พ่อเชียร์อะไรนะครับ ก็จะให้ลูกเชียร์เหมือนกัน แล้วก็เชียร์ทีมท้องถิ่นตัวเองนะครับ นี่คือความสำคัญที่คนอังกฤษปลูกฝังกันมานะครับ เป็นร้อยปีนะครับ Why do you support Orient?
Because I'm from Leyton.
You living around here?
Yes.
How long you support?
34 years.
34 years. It's only your team to support.
Yes.
Not Chelsea, no Tottenham, not Arsenal.
Leyton Orient.
And what is your dream to support Orient?
My son plays for the academy, so hopefully to play here one day.
All right. Thank you very much.
No worries. Thank you.
Cheers, mate.
Thank you.
ฝั่งนี้ครับเป็นอีกหนึ่งนะครับความคลาสสิกนะครับของการมานะครับบริสเบนโรดนะครับของด้านโอเรียนนะครับ เพราะว่านะครับทางเข้าเนี่ยสนามนะครับด้านนี้นะครับซึ่งเป็นด้านหลังประตูนะครับจะเป็นนะครับกำแพงเดียวกับ แฟลตนะครับที่อยู่ตรงมุมสนามครับ นี่ครับนี่ครับแฟลตนะครับแฟลตนะครับอันนี้ครับสีน้ำตาล แฟนบอลก็เดินเข้ามานะครับบางคนตั๋วฝั่งนี้ก็ต้องเข้าทางนี้ครับทางเข้าสองทางเข้านะครับซึ่งเป็น ผนังนะครับนี่ครับทอมมี่นะครับต้นสแตนนะครับ Entrance F นะครับด้านเดียวกันเลยครับกับของแฟลตนะครับ วันนี้ผมนับเข้ามานะครับในสนามแล้วนะครับ ก็นั่งอยู่ตรงนะครับ press นะครับ box นะครับของนะครับบริสเบนโรดนะครับนั้นโอเรียนนะครับเดี๋ยวให้ดูข้างในสนามนะครับสนามที่จุได้ประมาณ 9,700 คนนะครับไม่ถึงหมื่นคนด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าก็เป็นสนามที่มองแล้วก็มีความคลาสสิกนะครับเป็นของตัวเองนะครับ ถ้ามองไกลๆนะครับเลยออกไปจากสนามเนี่ยครับ ก็จะเห็นนะครับบ้านคนนะครับวางเรียงรายนะครับ ฝั่งซ้ายมือครับฝั่งนี้ครับชัดเจนครับเป็นสนามที่ติดกับบ้านคนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่ตั้งอยู่นะครับในย่านชื่อว่าเลตันนะครับ แฟนบอลแถวนี้ก็จะเชียร์นะครับทีม local นะครับก็คือทีมนี้นะครับต่อให้จะเป็นทีมเล็กๆนะครับไม่ได้ได้แชมป์อะไร นะครับมากมายนะครับแชมป์ใหญ่ไม่เคยได้ด้วยซ้ำนะครับ เอกลักษณ์จริงๆนะครับของบริสเบนโรดนะครับคือสี่ด้านนะครับของสนามนะครับดูครับด้านนี้ครับด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นนะครับคอนโดนะครับหรือว่าเป็นแฟลตนะครับ เป็นสนามเดียวในอังกฤษนะครับที่จะมีแฟลตนะครับตั้งอยู่นะครับสี่มุมของสนามนะครับนี่ครับให้ดูครับ อันนี้ก็คือเป็นนะครับข้อดีของคนที่มีห้องอยู่ครับก็จะดูบอลได้ฟรี อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาคุยกันมาตลอดนะครับ หรือว่าไม่มีแล้วนะครับที่ไหนในนะครับอังกฤษจะมีแฟลตตั้งอยู่สี่ด้านแบบนี้ครับ นี่ก็เข้าสู่นะครับช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ ก็เป็นเกมลีกวันนะครับ เป็น 2 ทีมใน london นะครับ คือ EP เนี่ยนะครับผมก็เลือกมานะครับอย่างที่นี่นะครับโอเรียนก็คือเพราะว่าผมมองว่า หลายคน อาจจะไม่เคยรู้ด้วยว่าพวกเขาคือหนึ่งในทีมใน london นะครับเมืองหลวงของอังกฤษนะครับส่วนใหญ่ก็อาจจะรู้จักทีมในพรีเมียร์ลีกหรือว่าทีมที่เคยอยู่พรีเมียร์ลีกอย่างเช่น QPR อย่างเช่นชาร์ลตันนะครับพวกนี้นะครับแต่จริงแล้ว london เนี่ยมีทีมฟุตบอลเยอะมากนะครับ แล้วก็มีบางทีมที่น่าจะ ลองมาดูสักครั้งนะครับ ซึ่งบริสเบนโรด สนามแห่งนี้ก็ เป็นหนึ่งในสนามที่ผมอยากจะเชิญชวนว่าถ้าเกิดใครมาอังกฤษมีเวลาว่าง อยากให้ลองมานะครับสักครั้งนะครับตั๋วก็ไม่แพงนะครับราคาถูกนะครับซื้อได้นะครับในเว็บไซต์ด้วยซ้ำนะครับสโมสรนะครับทีมเล็กเนี่ยครับการซื้อตั๋วเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากนะครับสามารถเข้าเว็บไซต์พวกเขาแล้วก็ซื้อตั๋ว ผ่านออนไลน์นะครับโอเรียนนะครับเป็น EP ที่ ก็ตั้งใจจะนำเสนอนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายคนคงจะชื่นชอบกันนะครับก็เป็นสโมสรแปลงใหม่ที่แฟนบอลคนไทยนะครับคงจะไม่ได้คุ้นเคยกันก็วันนี้นะครับ EP นี้ก็ต้องปิดไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูว่า EP ต่อไปผมจะพาไปไหนอย่าลืมครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์ ไปเพื่อนๆนะครับในกลุ่มในเพจอะไรก็ได้ครับที่ชอบฟุตบอลครับและผมจะพยายามนำเสนอฟุตบอลอังกฤษนะครับในเชิงลึกนะครับเหมือนเดิมนะครับจะเดินทางไปทั่วๆนะครับประเทศอังกฤษแล้วก็ไปแสวงหาสนามใหม่ๆสนามแปลกๆนะครับให้ทุกท่านนะครับตามคำเรียกร้องครับผม